หนูว่าแตงโมหนูอยากกินมาก ทำให้หน่อยนะคะ ไม่มีปัญหา เอาแตงโมมา และใช้มือแยกเนื้อออกจากเปลือก สุดยอดไปเลย เห็นไหมเนื้อแสนชุ่มฉ่ำ ทีนี้เอาเนื้อออกมา สวยงาม จากนั้นก็หั่นส้ม สับปะรดและผลไม้อื่นๆให้เป็นชิ้นกลมๆเราจะมีวัตถุดิบมากมาย แก้วมังกรฉันชอบ สวยมาก มีผลไม้มากมาย และจากนั้นก็มาเอาไอศครีมออกมาบาสกินโรบินส์ อ๋ออะไรกันเนี่ยมีไอศครีมด้วยเหรอ ได้เวลาขโมยกันแล้ว ฮึบ ได้แล้วล่ะ
Wow.
เจ๋งไปเลย มีอะไรอีกไหมนะ ไอศครีมของฉันอยู่ไหนอะ หัวขโมยเอาคืนมานะ พวกเธอใจเย็นๆกันก่อน เอาของฉันคืนมาเดี๋ยวนี้ โอ้ยช่างเถอะ มาทำผลไม้ต่อดีกว่า เยี่ยมมาก และมีไอศครีมอยู่ด้านบน และประกบด้วยแตงโมอีกชิ้นหนึ่ง มันกลายเป็นแซนด์วิชน่ากินมาก โอ้ไม่เลวนะ ส่วนย่าจะปั่นแตงโมโดยใช้เครื่องปั่นอันนี้ มันแรงมากเลย คุณย่าทำอะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้น เสร็จแล้วเหรอ ทุกอย่างไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงนะ และต่อไป ย่าต้องใช้เจลาติน เทลงไปแล้วก็ผสมให้เข้ากัน และจากนั้นก็เทใส่ถาด และต่อไปเอาไปแช่แข็งเล็กน้อย โอ้ เย็นจังเลย ใช่แล้วแบบนี้แหละ แข็งตัวแล้ว และก็ตัดด้วยแบบนี้ให้เหมือนบะหมี่ ออกมาเป็นเส้นแตงโม มันน่ากินมาก และจากนั้นเอากลับไปใส่เปลือกแตงโมได้ และแทนที่จะใช้ตะเกียบกินนั้น เราจะใช้เข็มผัก น่ากินมากๆเลย ฉันชอบไอศครีมมากๆ ทำอะไรอยู่เนี่ยจะทำอาหารไหม โอ้ลืมไปเลยฉันเริ่มทำเดี๋ยวนี้แล้วค่ะ เอาล่ะ หั่นแตงโม ได้แล้วชิ้นหนึ่ง แล้วก็กิน อร่อยจัง ฉันจะทำแตงโม ให้เป็นลูก แล้วก็มีไอศครีมด้วยนะ ผลที่ได้ก็คือส่วนผสมของแตงโมและไอศครีม น่ากินมาก และตกแต่งเป็นหน้าหมาน้อย น่ารักจังเลย กินให้อร่อยจ้า ว้าว น่ารักจังเลย มาเริ่มจากหมาน้อยตัวนี้กัน มีไอศครีม และก็ของว่างจากแตงโม หนูชอบไอศครีมมากๆ เจ๋งจัง และยิ่งกินรวมกันก็ยิ่งอร่อย และไปต่อ น่าสนใจมากแตงโมอันนี้ เป็นเส้นแตงโมเหรอ คีบมาแล้วก็ลองกัน อร่อยจังเลย เอาล่ะ แล้วนี่คืออะไร ต้องอย่างนี้สิ แตงโมชุ่มฉ่ำจัง และก็มีไส้ผลไม้มากมาย มันอร่อยมากๆ ยำยำยำอร่อยจังเลย หนูชอบ มัน10 เต็ม 10และแน่นอน ผู้ชนะก็คือแซค โอ้ ฉันคือผู้ชนะ ครั้งนี้หนูต้องการวาฟเฟิลแบบนี้ แน่นอนจ้ะหนูน้อย ก่อนอื่นเราจะทำแป้ง และทีนี้ก็เอาแป้งใส่เครื่องอบวาฟเฟิลได้ เยี่ยมมาก จากนั้นปิดฝาและเราก็รอให้มันสุก ในระหว่างนั้น เราจะตีครีมชีส ใส่ลงไปในเครื่องปั่นมีสตรอเบอรี่ด้วยนะ แต่ว่ายังไม่หมดแค่นั้น ต่อไปเราจะทำมะม่วง ใส่ลงไปในเครื่องปั่นเลย บอกเราได้ในคอมเมนต์ว่าเธอชอบอะไรมากกว่ากัน มะม่วงหรือเปล่า ต่อไปเราจะทำบลูเบอร์รี่ และตอนนี้ย่าก็มีไส้ทั้ง3แล้ว สวยงามและวัฟเฟิลก็สุกแล้วเหมือนกัน กลิ่นหอมจังเลย เอาสตรอเบอรี่ไปสิจ๊ะ สตรอเบอรี่เหรอ ขอบคุณค่ะ กินให้อร่อยนะจ๊ะหลานละ และทีนี้ก็วางวัฟเฟิลใส่จาน และตามด้วยไส้ และทำซ้ำๆอีกหลายชั้น ด้วยไส้ที่แตกต่างกัน โอ้ มันออกมาน่ากินมาก สวยงาม เหลือแค่ต้องราดน้ำเชื่อมเล็กน้อย และก็เราต้องเพิ่มวิปครีมด้วยนะ น่ากินมาก บีบใส่ลงไปเลยเยอะๆ และตกแต่งด้วยผลเบอร์รี่ และทีนี้ก็เสิร์ฟได้แล้วล่ะ วาฟเฟิลกลมๆ ร้อนจังเลย เฮ้ย เอานูเทลล่ามา ฉันชอบนูเทลล่า และเอามาทาที่วาฟเฟิล เราจะสร้าง layer หลายๆชั้น และชั้นต่อไปก็เป็น M&M ฮ่าใช่แล้ว ต่อไปเราจะขาดมัชเมลโล่ได้ยังไง และท็อปปิ้งด้วยน้ำเชื่อมช็อกโกแลต สวยจัง พร้อมแล้วล่ะ แค่นั้นเองเหรอ เดี๋ยวฉันแสดงวิธีทำวาฟเฟิลจริงๆให้ดู เพิ่มไอศครีมในวาฟเฟิล และจากนั้น ยังไม่หมดนะ ใส่ไปเลย3ลูก หรือว่า4ดี และต่อไปก็เพิ่มสตรอเบอรี่ที่เป็นน้ำเชื่อม และแน่นอนต้องโรยด้วยสปริงเคิลหลากสี ทำง่ายและก็อร่อยมาก ไม่เลวนะ เราเสร็จแล้วล่ะ สวยจังเลย หนูจะเริ่มจากแก้วนี้ อร่อยจัง ไปกันต่อ อันนี้หรือว่าอันนี้ดีนะ จานนี้แหละ โอ้โห
Wow.
ผลเบอร์รี่เยอะมาก และอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ เจ๋งไปเลย หนูชอบ และทีนี้มาลองจานสุดท้ายกัน หนูเห็นว่ามีมัชเมลโล่และมี M&M ด้วย อร่อยมากๆเหมือนกันเจ๋ง หนูหยุดไม่ไหวแล้ว หมายความว่าจานนี้ชนะ เย้ ฉันเก่งที่สุด ครั้งนี้หนูอยากกินปลา ปลาเหรอ ไม่มีปัญหาเลย มาเริ่มทำกัน เราจะทำซูชิ เอาปลาสดๆมา และจากนั้นก็หั่นบางๆ เราจะปั้นข้าวก่อน ใส่สาหร่าย แล้วก็ครีมชีส แล้วก็ม้วนให้สวยงาม ดูนี่สิมันสมบูรณ์แบบ และก็น่ากินมาก เอาปลาแซลมอนวางไว้ด้านบน และต่อไป อะไรนะอะไรนะ ขอสูตรหน่อยสิจ๊ะ ผมไม่แบ่งสูตรให้ใครทั้งนั้น ออกไปฮะคุณย่า เอาละ เอาวาซาบิ แล้วก็ขิงมาเสิร์ฟคู่กัน สวยงาม แล้วคนอื่นเป็นไงบ้างนะ จับปลาจับปลาได้แล้วล่ะ นี่ไง ได้แล้วค่ะ โอ้คุณย่าเราจับได้แล้ว เราคือทีมเดียวกัน คุณย่าเราต้องการเครื่องบดเนื้อ ขอบคุณนะจ๊ะ ใช่แล้ว ใส่ปลาลงไปในเครื่องบดเนื้อ เอาก้างออกไปเราไม่ต้องการ และจากนั้นก็เอามานวดนวดสักหน่อย ปั้นเป็นชิ้นที่สวยงาม คลุกในเกล็ดขนมปัง แล้วเอาไปทอดในน้ำมันเดือดๆ ดูนี่สิ มันน่ารักแค่ไหน ปลาทอดพร้อมแล้ว จากนั้นก็จัดใส่จานได้ ดูน่ากินจังเลย ตกแต่งด้วยถั่วลันเตาแล้วก็ข้าวโพด เรียบร้อยแล้วจ้า ส่วนฉันมีปลา อยู่ในตู้ปลา ให้อาหารก่อนนะ ปลาของฉันก็พร้อมแล้วล่ะ มันแปลกมากๆ โอ้ อะไรอะปลาเป็นๆเหรอ จะกินได้ยังไง ไม่เอาล่ะขอบคุณ นี่สิ ปลาทอดแสนน่ารัก มาลองกันเถอะ อร่อยจังเลย ใช่แล้ว หนูชอบมากๆ โอ้โห ซูชิ หนูชอบซูชิมากเลย เอาล่ะ โอ้ไม่นะ กินวาซาบิมากเกินไปแล้ว โห เผ็ดมากๆเลย ต้องกินปลาทอดดับความเผ็ด จานนี้ชนะแน่นอน โอ้ ในที่สุดย่าก็ชนะแล้ว โอ้เย่อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา กดไลค์และกดแชร์กับเพื่อนๆของเธอ แล้วเจอกันใหม่นะ บาย